สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้พบกับสองอ่อนอีกเช่นเคยพี่น้อง วันนี้ พอเยโอเพิ่นไปตลาดพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อปลามาเฮ็ด หยังมาเฮ็ดลาบสดเนาะเพิ่นว่า นี่ก็คือเป็นปลาเพิ่นซื้อมาแต่ตลาด ตลาดแรงเนาะ แล้วก็สิมี
อุปกรณ์เครื่องปรุงมีผัก
อืม
หญ้าคาขิงพี่น้อง
มีผัก
อ่า
นี่คือ ของเด็ดพี่น้อง
มีตัวที่เด็ดอยู่ที่ หมดแดงครับน้ำพัก น้ำพักเป็นของสูตรผู้ไทย ลาบสูตรผู้ไทยพี่น้องลองเบิ่งมื้อนี้เอาสูตรใหม่ ลาบสดสูตรผู้ไทย สูตรพ่อใหญ่อูคนก้นคั่วสูตรผู้ไทย ลาบสดแบบผู้ไทยผู้ไทยมื้อนี้
ปลายังดิ่นอยู่
ลองเบิ่งว่าเทสเป็นแบบใด มีสูตรเด็ดมี ที่ มดแดงพี่น้องมีมีมดแดงมา เอาเป็นมาเป็นห้างเลย อันนี้น้ำพัก ถาเบิ้งพ่อใหญ่โอปรุงสูตรใหม่ให้เบิ้ง
คือผักที่อ่อนล้างไว้แล้วเนาะอ่อนเกียมไว้แล้วอ่อนล้างแล้วเนาะนี่เนาะก็สิมีเนาะผักสลัด ผักนางเลิศหอมน้ำหัวชิงไข่ขิงแล้วก็มักถั่วแล้วก็บัวละพาแล้วก็มักนาวเนาะพี่น้อง แล้วก็มีมะเขือพร้อม เนาะพี่น้อง นี่ก็คือปลาเพิ่นไปเลเพิ่นไปคั่วมาแล้ว แล้วก็สิมีครีมันแล้วก็
ใส่มันใส่มัน
อ้าวแม่นใส่
บอใส่มันขี่เอาออกขี่ทิ้ง
ขี้เดียว นี่ก็
ขี่ขี่ อันนั้นต้มให้น้ำซุป
ผักหอมเปรย์แล้วก็หัวซิงไข่
เป็นเป็นหากมันลูกเป็นหากผักหากผักเป้นี่ครับหัวไข่เพิ่มอีกเพื่อกินหอม ดับกลิ่นข้าว อันนี้ยกให้ ผู้ซอยได้แบบนี้
บาง
อืม เดี๋ยวเราพี่ไอโอคนสิมาซอยปลา
เป็นลูกมือเพิ่นมานี่นะ
อ่าของพระอ่อนคนซอยนี่ถือว่าโอเคแล้วถือว่าเป็นเกือบเกือบร้อยแล้วเกือบร้อยแล้วอีกนิดหน่อยอีกเทื่อสองสองเทื่อกะเก่งแล้วอันนี้หนังท้องพี่น้องนี่หนังท้องปลาหนังท้องปลาอันนี้สิซอยซอยปลาที่ซอยต้องซอยสไลด์ขึ้นมาพี่น้องขั้นตอนบางๆแบบนึงอันเสียวสิคั่นบางหน้าแบบนึงเขาสิลวกเนาะแบบอยากกินแบบใดก็แบบลวกเอาก็ได้แบบญี่ปุ่นเขาสิเรียกแบบคำว่าอย่างฝ้าฝ้าฝ้าปลาบอกเรื่องยังไงแหละเคยมีอันเคยกินเอาสูตรแบบจูงน่องก็ได้พี่น้องแบบซอยที่ <laughs> เอาสูตรไทยปักเซ่สูตรจูงน่องซอยตัวนี้ติดอันนี้น้ำพักพี่น้องเลยมาจากคุณนะมาจากเซโปนสุดนี่น้ำพัก
ซื้อหรือยาเห็ด
เป็นพี่น้องประเทศมาฝากเอาน้ำยามาน้ำพักใส่หลายๆเลย
น้ำพักพี่น้อง
น้ำพักเพราะว่าคนผู้ไทยเขากันเขาเขาสิบ่ค่อยนิยมกินปลาแดกปานใดนะกินนิยมกินน้ำพัก
ตำแจ่วใส่น้ำพักกระแสบด้วยพี่น้องอืม
เราว่าเขาลวกน้ำพักก่อน
อืมหม้อต้มฮะเนาะ
เป็นน้ำซุปได้ตัวนี้พี่น้องเด้อเอาไว้ก่อนว่าให้มันเย็นก่อนจังปรุง
ถ้าเอาปลาลงตัวนี้พอดีปลาสุก
ลงสองถ้วยหัวสักหน่อยหัวอะไรจะปรุงหลังพี่น้อง
สองสามหนึ่งสองสามสบายดีสบายดีพี่น้องมาพบกับสองอ่อนอีกเช่นเคยพี่น้องวันนี้จะมาไปอิงบอก เอฟ ซี ดูวันนี้อิงจะมาเห็นยังอืมอืมบายบายมันสิกัดมันสิกัดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออเออเออน่าน่ะเห็นบ่
<laughs>
ไปแล้ว
อืมตายตายขึ้นละ <laughs> เอามันตายขึ้นแขน
อย่างน้อยปัดให้แน่มาแน่ที่บ่นี่น่าจะเสยอยู่นี่
จากนั้นก็ปั่นน้ำมันเนาะ เนาะ
อ่าน้ำที่เราคั่นออกจากปลาพี่น้อง เอามาเทใส่ต้มมัน
เอามาใส่ต้ม
น้ำนัวเป็นน้ำนัวเป็นอะไร เป็นน้ำสดเลยตัวนี้ ตัวนี้เทียบแจ่วพี่น้องอันนี้หน่อยไม่หน่อยเป็นสีหอบ
นี่
ปรุงหมอได้ลูกตัวนะแม่ปรุงเลย อืม โอเคแล้วตัวนี้
เครื่องครัวกับสีแคบๆเนี่ยเนาะ
อืม
กินได้เลย
ใส่เครื่องปรุง ตัวสนิจานนะตัวซอยมะเขือแข็งมา
นี่ข้างหลังจ้ะ
อ้าวโอ้
เวน
เอานี่ลงก่อนมะเขือลงก่อน อืม ลงไป
ถั่วก็บอกถั่ว
ถั่วลงไป ถั่วลงไป หมดเลย
เราก็ใส่ ใส่เครื่องที่เราซอยไปแล้วเนาะพี่น้องใส่หมักถั่วแล้วก็มะเขือแล้วก็หัวจิงไข่เนาะ
ผักหอมพี่น้อง ไปบ่กินลูก ผักหอม
ใส่บางๆว่ะ
เออ หอมลงก่อน
ไม่มีบอกว่า
ข้าวคั่วพี่น้อง ลงไป ตามด้วย พริกป่น ประมาณ คน เข้ากันพี่น้อง ก่อน
ใส่เบิดบ่นี่
แต่ ใส่เปลือกที่หลายๆบางคนบ่มักกินขิง เออจัดให้แม่หน่อยเพิ่นก็มักห่อ เอาพี่น้องเอ้ย ต้องเลือกเอาหนังของมันไปห่อ
ห่อใส่หมกถั่วอีก อืมถั่วน้อย
ใส่ใส่ บ่เป็นหยังใส่น้ำหลังได้ ไม่มีปัญหา
โอ้ยหอมแต่ว่า หอมเก่าขัวอุ้ยดอก
อ่า สูตร ผู้ไทยสูตรบ้านยาเจ้าเด้ มันนุ่มบ่ได้นี่
ผักสลัดเท่าล้างแล้วว่าตู้เย็นนะคะ
ล้างหมดแล้ว
นี่ก็ถ่ายไปก่อน
ทายอยู่
ลงถ่ายไปก่อน ตาลงเลย ลงเลย โอ้ยเอาไปก่อนเลย เครื่องเรียบร้อย อันนี้เขาเรียกว่าลาบสดพี่น้อง มันก็อีกแบบนึงแบบว่าเดี๋ยวตี แบบคือเห็นแบบแล้วตีตีปนมันเลยแล้วเขาปรุงน้ำแบบนี้
ใส่บะคิง ใส่ตัวได้
ใส่ไปได้หลาย มันอาจจะมา อืม เดี๋ยวให้ เป็นเป็นเป็น แต่เป็นบ่มาก เอาให้ท้องถ้วย นะ
ตอนนี้พ่อใหญ่โอกำลังเฮ็ดแจวเนาะแม่ยายน้อยเพิ่นมักห่อเด้พี่น้องก็เลยเฮ็ดแจว ให้เพิ่น
เดี๋ยวกันอัน
มีสองแบบเนาะ
ลวกใส่มาเลยพี่น้อง
อืมลวกใส่ก็มาเฮ็ดก้อยเฮ็ดแจว
อืมลวกใส่พี่น้อง
มื้อนี้ก็เทิงมีเทิงห่อแล้วก็ เทิงสดเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวบัดนี้ก็
ครบสุด
เอาหนังมาหนังหน่อยพี่น้องหนังที่เขาลอกออกเนี่ย หนังที่เขาลอกนี่ เอาให้มันทำให้เข้มข้นขึ้นข้นๆเอาก็หั่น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  อืม ใส่ลงไปพี่น้องอืมสูตรแจ่ว นี่หน่อยมา
อืม
เบิ้ลปรุงดอกเดี๋ยวลองก่อน บานนี้ที่ปรุง ชูรสหรือแป้งนัว เกลือหรือบอยสารเครื่อง รัสซวย น้ำมันยังเลยเกมเกมมาเด้อ
เรียบร้อย นี่ก็คือหน้าตาของเขานะพี่น้องหน้าตา พ่อใหญ่โอเป็นคนเฮ็ดน่ะดิเด้อ
เด้อพี่เด้อก่อนเลย
อ่อนเป็นลูกมือให้ซื้อ
เอาของมาได้
ลาบสดสูตรของผู้ไทย สูตรของผู้ไทยนะพี่น้อง พ่อใหญ่โอเป็นลูกหลานผู้ไทย
ถ้าเซโปน เดี๋ยวบ่แสบบ่นี่
เพิ่นเป็นคนเซโปนเมืองพีนเนาะ
เอามาอยากกิน
อืมชิมก่อนหมู
อืม
เดี๋ยวเรามากินดิ
ไปหาจิ้มขาวมาเปลี่ยนใส่อีกเดี๋ยว
อันนี้ได้ไผเอิ่น
จิ้มเด้อ
นี่ห้อย แบบขั้นห้อย
เฮเลนมากลี
อ้าวมาเด้อพี่น้องเขาเด้อ
เด้อกลับกันเด้อพี่น้อง
เออแน่ขี้มกินแล้วกินแล้วเงียบซะเงียบ
เอาขึ้นนะเอาบ่
เจ็บไปเลยมาเธอใดก็มีแต่เจ็บปากเซาครีมนะพี่น้อง
เพราะกันนั้นบ่มีหรอก
ได้ตังค์นะพวก
รักเออ
อ่า
ให้ทะลอง
ราบสดราบสดมื้อนี้นะ
น้ำกระดังก็กลัวตังนี่นะ
เอ
โตโอโดนะ
อ
มาเข้ามา
ตัวไปใส่นะนะมามามาขึ้นมา
เอามากินให้พี่น้องเบิ่งหน่อย
อะไรนะ
โอ้
เนาะ
มากับพวกไว้จังนาง
จ้ะ
ไป
เกียร์นะแม่
เอาจะพักให้พอดู
เบิ่งในเด้อแม่ค่ะมีไหวอยู่เนี่ยจำลูกบ่วง
ต้นหมกแก้วขอเอาแรงอีก
เอาแก้วกันกลับมาในแก้วตกใจอิงเห็ดแต่ละไปอิงเกียร์
เล่นมัก
นี่สอนเอาสอน
เอา เอาก็เอาไปเรื่องของเลย
เอา ไปเรื่องมันเนี่ย
ว่า
เดี๋ยวตังกันเราไม่นางตัง
จะไปจับไปคุยกันไหมนะสดเลยได้ละเนี่ย
เอาพ่อน้ำพัก
สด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  สด
เอิ้นยามมา อันนี้มานั่งกันเลย
เอาข่อยจ้าไปแล้วอ่ะอืมอืมไปรถนะไปลูกไป อย่าเลี้ยวซื้อสะดุ้งได้เหมือนได้ลาวเสื้อ
ว่า
สามัคคีร่วมอีกแล้วพี่น้อง
อันนี้เอาไปแม่ไป
เด้อมาเด้อ
ซื้อเอา
อู้สามสิบโลพี่น้องเอ้ยถึงสะดุ้ง
เนี่ยโอ้
แม่นบ่แม่
บ่แม่นสะดุ้งเนี่ยเรือสะดุ้งเขา
อืมแม่นบ่แม่
เอาก็แม่นแหละเอ๊ะ
แม่จ้ะ
ยามพัน
โอ้สิบโล
จะดึกอ่ะไงนะ
โอ้หามถึงเขาบอก
รุ่นมันเนาะรุ่นบักยามพันเนาะ
ของเนี่ยว่าเนี่ยว่าสะดุ้งละมานหน่อยแอเนาะ
รุ่นมันเนาะ
อืม เบิ่ง
น้ำพัก เดี๋ยวเราก็มีคนบ่มักนะบ่ใส่หลาย
กินแน่เถาเถาพ่อใหญ่ สดลาบลาบสด
ใส่หลายแล้วผมมักกินน้ำพัก แค่แค่ ตัวทั้งดังผมกินมัน
โอ้ตัว เออปลาที่นี่ก็มี
นี่สวยตก
ปลากันหลายแบบนี้ จะสิกินไม่ได้พี่น้อง คือหลาเผานะขายลาบเท่าอ่ะ
เพิ่นน่ะเฮ็ด ลาบสดนั่นเฮ็ดลาบสด สองถ้วย
อืมไม่เอา
ปลาจะเกิด
พุ่นแล้วก็สิห่อ บ่จุใจกับอื่นห่ออีกเฮ้ย
รอดตอน
ที่เตียงเลยรับตัวที่
อิ่มนะ
มันหลง
ลง
นะครับไปหาผมแห้ง
อ้าวแย่มันต้อง ก็บอกแบงเลย
ไงก็อ้อย เรา
เด้อ
เออเขาเด้อ
เอาเด้อ
นมเย็นบ่
เออ
มีบ่นมเย็นอ่ะ
มามา
ว่าเขาเนี่ย
โอ้โหวะ
คนปิ๊กขึ้นมา
ยังไงวะ
พอแล้ว
กำลังสดพี่น้องเอ้ย
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแม่เมื่อกี้นั่งมันบ่
อืมแซ่บแซ่บ อันไหนมันนี่คือเนี่ยกับจบนี่ก็พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อกินข้าวมันนี่ก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอง พี่น้องก็อิ่มนะพาขาเมื่อจูจูคน สบายดีสบายดี
แรงแรงมันนี่นี่